And on and on we'll go. On we'll go.
สวัสดีครับ นี่คือช่อง Yes I PES ของ bomzaghi4 นะครับ ผมตั้งใจทำช่องนี้ไว้เพื่อทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ eFootball 2022 เวอร์ชันคอนโซลที่แยกออกมาจาก mobile โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ ฝากกดติดตามไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ หลังจากที่ eFootball 2022 คอนโซลเวอร์ชัน1.0.0 ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็น Free to Play นะครับ ก็มีหลายท่านยังไม่เคยเล่นก็ไปลองโหลดเล่นเพราะว่าโหลดฟรีนะครับผม แล้วก็มีหลายท่านเหมือนกันนะครับที่สงสัยเรื่องของวงกลมใต้นักเตะนะครับ เนี่ยที่เป็น cursor วงกลมวงกลมแบบนี้เนี่ย มันเหมือนใน PES Mobile เลยนะครับผมจะเอาออกได้หรือไม่ครับ ใน PC มันควรจะเป็นภาพที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็ไม่มีอะไรเกะกะลูกตานะฮะ ผมเชื่อว่าบางคนไม่ชอบนะครับผมที่มีวงกลมใต้นักเตะแบบนี้ เจ้าวงกลมที่ว่านี้นะครับมีชื่อว่า Direction Guide นะครับผมมันจะแสดงผลอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปิดมันนะ บางคนบอกว่าเอ๊ะ PES เวอร์ชันคอนโซลที่ผ่านมาไม่มีวงกลมอะไรแบบนี้นะ มีแต่ mobile นะครับทำไมเกมทำลดสเปคไปเทียบเท่ากับ mobile หรือเปล่ามันรกตา <laughs> ปิดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นออฟไลน์อยู่นะ คุณกดหยุดเกมนะครับ ถ้าเล่นออฟไลน์นะ ไม่ใช่ออนไลน์นะ กดหยุดเกมนะครับ แล้วก็เลือกที่ select site นะครับผมเลือกไปที่จอยของเราแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นจอย Xbox นะครับ กดที่ปุ่ม Y บนจอยนะครับ แต่ถ้าเป็นจอย PS4 ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ เข้าไปที่ Command
Bones
Configuration นั่นเองนะครับ
confidences
เข้าไป ข้างในแบบนี้นะ
has won him a lot of admirers, and he can be a real force if he can add consistency to
เราก็จะเจอหน้า นี้นะครับ เป็นหน้าปรับ ปุ่มบังคับของเรานั่นเองนะครับผม
all of that talent.
ให้ กดที่
Yeah, hard to keep past him.
Y อีก ครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็น
He'll be looking to put on a show, I'm certain of that.
จอย PS4 นะครับก็กดที่สามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาที่ Detail Setting ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาล่างๆนะ ก็ไม่เกือบล่างนะครับผม อยู่กลางๆนะ หาคำว่า Direction Guide ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น on ไว้แสดงว่า Direction Guide ไอ้เจ้าวงกลมนี้เนี่ยมันจะแสดงผลอยู่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น off นะ off คือปิดมันนั่นเองฮะ แค่นี้แหละครับผม กดเป็น off ไว้นะครับ และลองเข้าไปในเกมนะ
Jordi Alba.
ก็จะไม่มีแล้วนะครับเจ้าวงกลมที่รกหูลูกตาของเรานะครับ ผมก็จะหายไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือในขณะที่เราเล่นแบบออฟไลน์นะครับ เราสามารถกดหยุดเกมแล้วก็กดเข้าไปปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นออนไลน์นะครับ เล่น ranking เล่นอีเวนต์อะไรอยู่เล่นกับคนอยู่เนี่ย ถ้าเป็นออนไลน์เนาะเราไม่สามารถกดหยุดเพื่อ select site ได้นะครับผมเราต้องให้จบแมตช์ก่อนนะครับ แล้วออกเกมไปปรับนั่นเองนะฮะอ่ะเผื่อใครหาไม่เจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับข้างนอกเกมนะ ให้เข้าไปที่ Extra นะครับ กด R1 ไปเรื่อยๆนะ กดที่ Extra ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Game Setting นะครับ กดเข้าไปแล้วเลือกที่ Controller นะครับ อันที่ 2 นะฮะ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมจะมี Controller ที่เราเคย config ไว้ 1 2 3 แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดเราจะปรับที่ Controller 1 นะครับ ก็กดที่ Y อีกทีนึงหรือว่าสามเหลี่ยมนี่แหละครับ แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นั่นเองนะครับ เข้ามาหน้าเดียวกันนะ เราก็หาคำว่า direction guide นะครับผม ถ้าเกิดเป็น on อยู่ก็ปรับเป็น off แค่นั้นแหละครับผม นี่คือวิธีการเอาเจ้าวงกลมที่ว่านี้ออกไปนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบจะกลับมาเหมือนเดิมก็กดเป็น on ไว้นั่นแหละครับผม น่าจะหายสงสัยสำหรับหลายท่านที่สอบถามกันเข้ามาทางแชทแฟนเพจนะครับว่าพี่เอาวงกลมออกยังไงครับผมไม่ยากเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมมาบอกให้ทราบคร่าวๆสั้นๆนะครับถ้าเกิดอยากรู้เรื่องไหนอีกสำหรับ eFootball 2022 Console นะครับผมก็จะทำคลิปไว้ในช่องนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ